สวัสดียามเช้าค่ะ ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่เรื่อยๆ วันนี้ก็ได้แต่มองไปทางโน้น มาได้แค่นี้ค่ะ มาได้แค่ประตูค่ะ เดี๋ยวสั่งน้องเขยไว้ละ ถ้ากลับมาจากตลาดให้มาเอาพี่ออกไปข้างนอกหน่อย เพราะวันนี้เราจะต้องออกไปข้างนอกอีกวันหนึ่ง มันมีหันอย่าง <laughs> ข้างหน้าบ้านก็ไปไม่ได้ หนูนินขวางทางอยู่ หนูนินเขาไม่สบาย มานอนที่พรม พอแม่ไม่สบาย หนูนินก็ไม่สบาย โอ้ย จะขับรถมือเดียวนะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ เก่งไหมคะ ขับรถมือเดียว ใช้เท้าช่วย อืม มาดามนอนอยู่นี่ Are you okay, madam? Are you okay? อืม อยู่ไม่สบายเหรอ คงไม่สบายมากเนี่ย ไม่กระดุกกระดิกเลย นี่ค่ะ ออกมาข้างหน้าบ้านแล้วค่ะ มีแดดมาแล้วค่ะ ดีใจกับงานศพ ในหมู่บ้านมีงานศพค่ะ น้องเขายังอายุน้อยอยู่เลย ลูกก็ยังเล็กอยู่ โอ้ มีแดดมา มาหลายวัน หลายวันแล้วไม่มีแดด ขอน้องเขยมาเอาออกไปข้างนอก ถ้าเดินไม่ได้จริงๆก็จะต้องซื้อ ยานพาหนะใหม่ที่ขับเองได้ ใช้แขนไม่ไหว มันติดหิน ซื้อยานพาหนะใหม่แล้วก็ต้องทำ ทำทางรถด้วย เนี่ยค่ะ จะต้องลงหลังบ้านมา ลงข้างหลังบ้านมา เงินทั้งนั้นค่ะ <laughs> ที่คิดนะ จะใช้นะ เงินทั้งนั้น ซื้อรถก็ต้องซื้อแบบล้อใหญ่หน่อย ยางล้อยางใหญ่หน่อย ล้อเล็กมันไปไม่ไหว โอเคค่ะ